ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกทีพบกับช่องตี้ติ๊กรถมือ2นะครับวันนี้เจอกันอีกครั้งนะผมเอารถสวยๆเข้ามาให้ชมนะครับวันนี้นะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถที่บอกเลยว่าสมบูรณ์มากๆนะครับสภาพนี่ผมบอกเลยลูกค้าซื้อไปไม่ต้องทำอะไรนะครับเป็นเจ้า Vios ปี 2010 นะครับรถบ้านมือเดียวนะครับผมรถคันนี้เดิมไม่เคยติดแก๊สนะวิ่งน้อยมากแค่ 140,000 โลนะครับผมเดี๋ยวยังไงพาไปชมกันอีกทีนะครับเดี๋ยวมาสรุปกันอีกท้ายคลิปโอเคครับวันนี้เจอกันอีกครั้งนะครับรถสวยๆเข้ามานะให้ชมรอบคันก่อนนะครับ นี่ครับ สีสวยเดิมเลยจากป้ายแดงนะครับเงาเงาฉ่ำๆเลยนะครับผมตัวนี้นะ สีสวยเงาใหม่เลยนะครับตีสีเนี่ยผมตีให้ 95% ขึ้นเลยนะครับ สภาพโดยรวมรอบคันนี่ถือว่าสวยมากนะครับ มีล้อแม็กนะครับให้สวยพร้อมยางดอกแน่นๆใหม่ๆปีใหม่ๆเลยนะครับ แม็กสวยมากนะครับตัวนี้นะ รอบคันสวยๆเลยชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับ สปอยเลอร์หลังมีครบหมดนะครับตรงรุ่นนะครับปี 2010 นะครับตัวนี้นะ ออโต้ไม่เคยแก๊ส รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ให้ชมรอบคันก่อนครับ บอกเลยนะครับคันนี้นะ ทีเด็ดเลยนะครับ ประวัติดีนะครับรถวิ่งน้อยด้วยนะครับ ใครที่หาอยู่นะผมบอกคันนี้นะน่าจับจองน่าใช้มากๆรถขับดีมากๆนะผมบอกเลยนะครับ ครับ นี่นะครับให้ชมนะครับ รอบคันด้านหน้าฝั่งนะครับ สวยๆเลยนะครับผมบอกเลยนะครับรถคันนี้นะ ไม่ผิดหวังนะครับผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนใครที่หาอยู่นะครับ มาได้เลยนะครับ ไม่ต้องช้าผมบอกเลยนะอย่าช้านะครับรถคันนี้พร้อมมากๆนะครับ พร้อมให้คนที่หารถใช้งานอยู่จริงๆนะครับเอาไปใช้คันนี้นะ ซื้อทั้งทีต้องได้รถดีๆไปใช้นะครับผมย้ำเลยนะครับว่าคันนี้นะ สภาพสวยมากๆนะครับ รถเพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะผมถ่ายลงให้ชมก่อนเลยนะครับผม ไม่ต้องรอนะครับเพราะว่าจะมีลูกค้าบางท่านที่พลาดหลายๆคันไปนะ ผมให้ดูคันนี้ก่อนเลยครับ สีรอบคันผมบอกเลยแทบจะไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ สภาพสวยเลยนะครับ ดำเงาทั้งคันนะโอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับภายใน ครับ นี่ครับภายในแล้วครับผมให้ชมกันก่อนนะ นี่ครับเบาะนะครับ ดูนะครับ นั่งน้อยนะครับใช้งานน้อยมากนะครับแทบจะไม่มีริ้วรอยเลยนะครับตรงปีกเบาะขึ้นลงนะตัวนี้นะครับผมย้ำเลยนะครับสวยจริงๆครับเบาะหนังชุดภายในนี่เต็มทั้งคันนะเป็นเบาะหนังแท้นะครับสีดำ สวยๆเลย พวงมาลัยสวยกิ๊บนะครับบอกเลย เนี่ยครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เกียร์ออโต้นะครับผมโอเคครับ นี่นะครับภายในนะครับสวยมากๆนะครับ ภายในหนังนะผมบอกเลยเนี่ยสวยครับ เบาะหนังนะครับไม่แตกไม่ขาดนะครับตัวนี้สวยกิ๊บเลย เบาะหนังแท้นะครับ ใหม่มากๆนะครับนี่ครับ เบาะหนังสีดำสปอร์ตเลยนะครับ ไม่มีแตกไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับผมบอกเลยไม่มียุบนะเบาะแน่นมาก สภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะครับผม เนี่ยครับ คอนโซลสวยเลยนะครับเกียร์ออโต้เนี่ยครับ ไม่มีแตกหักนะครับผมตัวนี้นะคอนโซลใหม่มากๆนะครับเดี๋ยวให้ชมนะครับพวงมาลัยเนี่ยครับ พวงมาลัยถือว่าน้อยรอยจับแทบไม่มีเลยนะครับเม็ดละเอียดเม็ดพวงมาลัยยังอยู่ครบหมดเลยนะครับเนี่ยครับ ใช้งานน้อยมากๆนะครับวิ่ง 140,000 กว่าโลนะครับ สภาพนี้บอกหาไม่ง่ายนะครับผมรถเดิมๆบ้านรถบ้านมือเดียวอย่างนี้นะครับ นานๆจะมีเข้ามาให้ทีนะครับผมสภาพสวยคลีนมากๆนะครับ สะอาดสะอาดเลยนะครับรถเนี่ยครับ เอกสาร book อะไรอยู่ครบหมดนะเนี่ยครับอยู่ครบหมดเลยนะครับเนี่ย book สวิตอะไรอยู่ครบหมดนะครับ สวยเลยสวยมากๆครับคันนี้ย้ำเลยนะครับว่าสวยจริงๆ เบาะหนังแท้นะครับเดี๋ยวให้ชมด้านหลังนะครับ เนี่ยครับ แผงประตูข้างสวยเลยนะครับ นะครับ เบาะหนังนุ่มๆฟูๆเลยนะครับสวยกิ๊บ ไม่มีฉีกขาดไม่มีแตกนะครับผมบอกเลยนะครับสวยเลยนะครับ สภาพนี้นะผมบอกเลย1 ใน 100นะครับสภาพกิ๊บสวย สวยมากๆนะครับนี่ครับ ทุกอย่างสมบูรณ์หมดนะครับ ระบบไฟฟ้าครบใช้งานได้ครบหมดทุกอย่างเลยนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวให้ชมด้านห้องเครื่องด้านหน้าก่อนเลยนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับเนี่ยครับ รถสวยมากนะครับรถบ้านมือเดียวนะครับนี่ครับ ให้ชมฝานะครับฝาเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับนี่ครับ มอก.ป้ายอยู่ครบหมดนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ สวยๆเลยเครื่องแห้งๆนะครับไม่มีเยิ้มนะ นี่ครับซ้ายขวาเดิมๆเลยนะครับ องค์ไรอาร์คอะไรอยู่ครบหมดเบ้าโช้คเมื่อโช้คเดิมนะตัวนี้รถไม่เคยแก๊สนะครับ เครื่องสวยๆเลยนะครับแห้งๆเลยนะครับ นี่ครับฝั่งนี้สวยมากๆนะครับ สีเดิมๆเลยนะครับตัวนี้นะสีดำเดิมโรงงานนะครับ สภาพสวยมากๆกินคีนเลยนะครับเครื่องไม่ดันไม่ไอนะครับ เปิดเจอรับรถนะครับเจอน้ำดันควันไหลนะครับคืนรถได้ทันทีนะตัวนี้นะครับเครื่องแห้งมากๆนะครับนี่ครับสมบูรณ์มากๆนะครับผมตัวนี้ นี่ครับสะอาดสะอาดเลยนะครับ ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับตัวนี้สมบูรณ์มากๆครับผมเครื่องวิ่งน้อยนะวิ่งแค่140,000เองนะครับคันนี้ครับ โอเคครับดูชมด้านท้ายนะครับครับ ด้านท้ายนะ สวยๆแล้วหล่อเลยนะครับผมตัวนี้นะนี่ครับ ภายในสะอาดๆเลยนะครับ ท้ายกุเดิมนะครับ เงา ใหม่มากๆนะครับ ด้านท้ายรถนะครับ ไม่มีคราบไม่มีอะไรให้กวนใจนะครับ สวยมากนะครับ เดิมจากป้ายแดงนะครับนี่ครับ ด้านท้ายเดิมๆนะครับ ผมเนี่ยครับ ให้ดูเลยนะครับ ผมเดิมๆเลยนะครับนี่ครับ ซ้ายขวาเดิมนะครับ อาร์คเอิร์กอยู่ครบหมดนะครับ ผมตัวนี้นะ สวยมากๆนะครับ ฝาท้ายเนี่ยครับเดิมๆเลย โตโยต้าอยู่ครบนะครับ เดี๋ยวให้ชมด้าน นะครับโอเคครับ เปิดให้ดูเลยนะครับ เนี่ยครับสวยๆเลยนะครับ แม่ลงแม่แรงอารมณ์อะไหล่อยู่ครบหมดนะครับนี่ครับยางอะไหล่นะครับ ไม่เคยถอดเลยนะครับ เนี่ย ใหม่มากๆนะครับ เดิมๆเลยนะครับรอยองค์รอยอาร์คอยู่ครบหมดนะครับ ท้ายเดิมๆเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่เคยติดแก๊สไม่เคยเจาะแก๊สนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ให้ดูรอยอาร์คนะครับ อาร์คเดิมหมดนะครับ ตัวนี้นะเดิมๆเลยสะอาดๆเลยนะครับ ผม ซ้ายขวาสวยงามมากนะครับ รถคันนี้ย้ำนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ สวยๆเลย ใหม่มากๆนะครับ ผมไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
Yeah. Ah.
โอเคครับก็เดี๋ยวยังไงผมจะพาไปลองขับนะครับ ลอง test ดูว่า ช่วงล่างเป็นยังไง อัตราเร่งรถเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันภายในด้วยครับผมครับผม โอเคครับก็เนี่ยผมพาเข้ามาดูภายในกันแล้วนะครับ ผมจะแนะนำเลยนะครับ ว่าภายในเนี่ย สวยเลยนะครับ สภาพกริบเลยนะครับ ดูเนี่ยครับ ระบบไฟนะครับเนี่ยครับ ไฟส่องแผนที่ ห้องผู้โดยสารใหม่มากนะครับ เพดานข้างหลังคาแทบจะไม่มีริ้วรอยเลยครับ สภาพใหม่เลยนะครับ น้องๆป้ายแดงเลยนะครับ ตัวนี้นะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ กระจกนะนี่ครับ ฝั่งซ้าย ซ้ายขวานี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวมาดูฝั่งขวานะครับ ขึ้นลงครบหมดทุกอย่าง เนี่ยครับ ครบหมดนะครับ ตัวนี้นะ รถ ให้ดูเกียร์นี่ครับ เกียร์ถอยหลัง smooth มากนะครับ ไม่ต้องรอรอบรอร้อนนะ ใส่ปุ๊บรถเคลื่อนตัวได้เลย เดินหน้าเนี่ยครับ ไปได้เลยนะ ตัวนี้ครับเนี่ยครับ โอเคครับ ก็ตัวนี้นะ ผมให้ดูเลขไมล์นะครับ รถคันนี้วิ่งแค่146,500 กว่ากิโลนะครับ เนี่ยครับ แท้แน่นอนครับ สภาพนี้วิ่งน้อยจริง ๆ ครับ ดูนะครับ รอบสวิงเครื่องนิ่งมากๆนะครับ ไม่มีกระตุกไม่มีสวิงนะ รอบเครื่องนะ ถือว่าเครื่องเนี้ย ฟิตสมบูรณ์มากๆนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวผมพาไปลองขับเลยนะครับ ลองดู เนี่ยครับใส่เกียร์รถเคลื่อนตัวเลยนะครับ ยังไม่แตะคันเร่งนะครับรถเคลื่อนตัวได้กำลังเครื่องถือว่าดีมากๆนะครับ เนี่ยครับ โอเคครับก็เนี่ยนะผมพาออกมาวิ่งถนนให้ดูเลยนะครับ ว่าอัตราเร่งช่วงลงที่ล่างเป็นไงเนี่ยครับ อัตราเร่งนะผมบอกเลยว่าดีมากนะครับ น้องป้ายแดงเลย กำลังเครื่องนี่เหลือๆเลยนะครับ แต่นิดเดียวรถไปได้เลยนะครับ ผมช่วงล่าง ย้ำนะว่าช่วงล่างดีนะครับ ไม่มีเสียงดังกุกกักให้กวนใจนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ไม่มีดังนะครับ ช่วงล่างถือว่า confirm สมบูรณ์ firm มากนะครับเนี่ยขึ้นเนินขึ้นอะไรนะครับ ไม่มีเสียงดังกุกกักให้กวนใจแน่นอนครับ อัตราเร่งก็ถือว่า ดีเลยแหละ ผมบอกเลยว่าคันนี้สมบูรณ์มากๆนะครับ ใหม่ยิงครับ ผมตัวจริงนี่ผมบอกเลยว่าใครที่มาดูนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เนี่ยครับอัตราเร่งดีเลยนะครับ โอเคครับก็เนี่ยครับผมพามาลองขับดูแล้วเดี๋ยวยังไงผมพาไปสรุปอีกทีท้ายคลิปนะครับไปชมกันท้ายคลิปนะครับขอบคุณครับ โอเคครับ ก็ทั้งหมดนะ ผมสรุปให้ฟังนะครับ ตัวนี้นะ เป็นรถเจ้า Vios 1.5e นะครับ ปี 2010 ออโต้นะครับ ไม่เคยติดแก๊ส รถคันนี้ได้เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ เอกสารเล่มเดิมครบทุกอย่าง ภาษีนะครับ วิ่งแค่หนึ่งเลขไมล์นะครับ วิ่งแค่ 140,000 กว่าเองนะครับ คันนี้นะผมบอกเลยว่าสมบูรณ์มากๆนะครับ รถสีนี่ผมตีให้เลยนะครับ 95%นะ สวยเงาเดิมฉ่ำทั้งคันเลยนะครับผม ภายในนะครับเป็นเบาะหนังแท้นะ สีดำใหม่มาก ผมย้ำเลยนะครับว่าใหม่มากแค่เบาะนี้ก็คุ้มแล้วนะ เป็นเบาะหนังแท้ ไม่มีขาด ไม่มีฉีก ไม่มีแตกนะ สภาพสวยเลย เกียร์สมบูรณ์มาก ออโต้ ช่วงลงช่วงล่างผมตีเลยนะครับ 100% confirm เลยนะครับว่าขับดีมากคันนี้นะครับ รถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ย้ำนะไม่เคยติดแก๊ส ใครนะครับที่หารถใช้งานอยู่สภาพสมบูรณ์ครบๆพร้อมๆอย่างนี้นะครับผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ ผมเปิดราคาไว้แค่ 149,000 บาท ราคานี้นะผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนลูกค้าซื้อไปนะครับ ไม่ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรนะครับ เอารถไปใช้ได้เลยนะครับผมตัวนี้ผมย้ำเลยว่าสวยมากๆ ผมมีบริการจัดส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมครับ ใครที่สนใจก็ 0800733492 เบอร์ผมบนหัวคลิปโทรมาได้เลยนะครับ รถคันนี้นะผมบอกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กยางนะครับ สวยสมบูรณ์มากนะครับ ยางดอกใหม่ๆ ปีใหม่ๆเลยนะครับ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับ มีให้ครบหมดทั้งสปอยเลอร์หลังนะครับ รถคันนี้นะครับ บอกเลยว่าเจ้าของเดิมนี่ค่อนข้างจะดูแลดีมากๆนะครับ ไม่ปล่อยให้รถเป็นอะไรเลยนะครับ รถมีปัญหาอะไรเข้าศูนย์เช็คตลอดนะครับ คันนี้นะครับภาษีหมดปี 68 ปีหน้านะครับ เดือนกุมภา ใครนะครับที่สนใจนะครับ เห็นคลิปนี้แล้วอย่าช้านะ ผมแนะนำว่าให้รีบจับจองเลย เพราะว่าคันนี้ประวัติดีนะครับ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงไม่มีบ่อยๆแน่นอนครับ ยังไงผมฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวยังไงถ้าใครสนใจโทรมาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ